สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำขนมเปียกปูนมะพร้าวอ่อนนะคะ สูตรนี้ทำออกมาแป้งมีความเหนียวนุ่มหนึบหนับ หอมหวานมันอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
สำหรับเมนูขนมเปียกปูนใบเตยในวันนี้ก็จะมีความพิเศษขึ้นมานิดนึงนะคะ นั่นก็คือจะได้ความหวานและหอมจากน้ำมะพร้าวอ่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ตัวแรกก็คือใบเตยหอมได้มาก็ล้างให้สะอาดแล้วก็หั่นเป็นท่อนๆไว้ค่ะ ตามมาด้วยน้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลปี๊บก็ได้ น้ำมะพร้าวอ่อน ส่วนแป้งวันนี้เราจะใช้ด้วยกันทั้งหมด 3 ชนิดค่ะ มีแป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แล้วก็แป้งเท้ายายม่อม น้ำตาลทรายขาว เกลือป่น แล้วก็สุดท้ายน้ำปูนใสค่ะสำหรับวิธีทำน้ำปูนใสให้ใช้ปูนแดงกินหมากหรือว่าปูนขาวก็ได้ ผสมกับน้ำเปล่าในอัตราส่วน ปูน 2 ช้อนแกงกับน้ำเปล่า 1 ลิตร ผสมคนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็วางทิ้งไว้ 1 คืนจนตกตะกอนเราก็สามารถใช้น้ำใสๆด้านบนเนี่ยมาทำขนมได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาทำน้ำปูนใสใบเตยกันก่อนค่ะ ใส่ใบเตยหั่นท่อนลงไปพร้อมกับน้ำปูนใสนะคะ จากนั้นก็ปั่นให้ละเอียดค่ะสำหรับอัตราส่วนแม่ซีพิมพ์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้ว เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปดูกันได้ค่ะ ต่อไปก็มาผสมแป้งกันค่ะ โดยการใส่แป้งทั้ง 3 ชนิดลงไปในชามผสมนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายขาว เกลือป่น และน้ำตาลมะพร้าวค่ะ นวดให้เข้ากันนะคะ ให้น้ำตาลละลายดีค่ะ ถ้าเกิดว่าแป้งยังแห้งอยู่แบบนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถตักน้ำปูนใสใบเตยลงไปทีละน้อยได้ค่ะ แล้วก็นวดให้ทุกอย่างเข้ากันดีให้น้ำตาลละลายดีค่ะ พอเรานวดมาจนกระทั่งแป้งเนียนดีแล้วก็น้ำตาลทรายละลายเกือบหมดนะคะ ก็ให้ทยอยใส่น้ำปูนใสใบเตยที่ทำไว้ทีละน้อยจนหมดค่ะ เมื่อละลายเข้ากันดีแล้วก็ทำการกรอง1รอบค่ะ จะเห็นได้ว่าในขั้นตอนนี้แม่ซีไม่ได้ใส่น้ำมะพร้าวอ่อนลงไปนะคะ ไม่ได้ลืมค่ะ เราจะใส่ในระหว่างที่กวนเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราก็จะนำแป้งตัวนี้ไปกวนกันเลยค่ะ เทแป้งใส่ภาชนะที่ใช้กวนเลยค่ะ วันนี้แม่ซีใช้เป็นกระทะทองเหลืองนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ ใช้กระทะเทฟลอนก็ได้นะ แล้วก็เปิดแก๊สใช้ไฟกลางในช่วงแรกค่ะ พอส่วนผสมเริ่มร้อนก็สามารถปรับลดมาเป็นไฟกลางค่อนอ่อนหรือว่าไฟอ่อนก็ได้ แล้วก็กวนตลอดเวลานะคะ นี่นะคะ พอส่วนผสมเริ่มร้อนจับเป็นลิ่มแบบนี้ ให้เพื่อนๆปรับไฟลดลงเลยค่ะ จากไฟกลางให้ปรับมาเป็นไฟกลางค่อนอ่อนหรือไฟอ่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็กวนต่อไปเรื่อยๆนะคะ กวนมาได้สักพักนะคะ ส่วนผสมของเราเริ่มเหนียวข้นแบบนี้แล้วค่ะ แต่ยังไม่ได้ที่ค่ะ เพราะว่ายังไม่สุกเหนียวดีนะคะ ฉะนั้นในขั้นตอนนี้ให้ใส่น้ำมะพร้าวอ่อนค่ะ ใส่ลงไปทีละนิดนะคะ สำหรับน้ำมะพร้าวอ่อนเราไม่จำกัดปริมาณค่ะ ให้ใส่ได้เรื่อยๆ จนกระทั่งส่วนผสมของเราสุกเหนียวข้นดีค่ะ โอเคค่ะ แม่ซีกวนมาทั้งหมด 40 นาทีนะคะ เปียกปูนของเราก็ได้ที่แล้วค่ะ วิธีการสังเกตนะคะ ให้ดูค่ะตอนแรกเนี่ยที่แป้งยังไม่สุกจะมีสีขาวขุ่นๆนะคะ ตอนนี้คือใสเลยค่ะ แล้วก็มีสีเขียวเข้มขึ้น มีความเงามันวาวมากขึ้น แล้วก็ความข้น มากขึ้นประมาณนี้ค่ะ แบบนี้คือใช้ได้นะคะ แล้วก็วิธีเช็คอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตักแป้งขึ้นมานิดหน่อย จากนั้นก็หยอดลงไปในน้ำเปล่าค่ะ น้ำอุณหภูมิห้องนี้แหละค่ะ แช่ไว้สักครู่ให้หายร้อน จากนั้นก็ตักขึ้นมา แล้วเพื่อนๆลองจับดูค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นตัวดีไม่เละนะคะ ก็แสดงว่าใช้ได้ค่ะ แต่ถ้าของใครลงไปแล้วเนี่ย เปื่อยยุ่ยเลยแบบนั้นยังใช้ไม่ได้ต้องกวนต่อไปค่ะ พอกวนแป้งได้ที่เราก็จะเทใส่ถาดกันค่ะ วันนี้แม่ซีใช้ถาดขนาด 10 คูณ 10 นิ้วนะคะ แล้วก็ทาน้ำมันพืชบางๆค่ะ เพื่อป้องกันขนมติดพิมพ์นะ
เทแป้งลงไปเลยค่ะ ให้เทในขณะที่ยังร้อนๆนะคะ น่าจะได้เรียบค่ะ เกลี่ยให้หน้าเรียบๆนะคะ เขย่านิดนึงก็ได้ค่ะ โอเค จากนั้นเราจะพักให้ขนมเปียกปูนเย็นสนิท แล้วก็มาตัดเป็นชิ้นๆกันค่ะ ระหว่างที่รอให้ขนมเปียกปูนเย็นสนิท เราก็จะมาเตรียมในส่วนของมะพร้าวขูดที่โรยหน้านะคะ วันนี้แม่ซีจะใช้เป็นเนื้อมะพร้าวอ่อนนี้แหละค่ะ แต่ว่าเลือกในส่วนที่แข็งหน่อยไม่อ่อนจนเกินไปนะคะ เนี่ยอย่างเงี้ยก็ใช้ได้ค่ะ แล้วก็เนื้อประมาณนี้ ใช้ได้เช่นกันนะคะ ใช้มือแมวค่ะ ขูดเป็นเส้น ให้ได้ลักษณะนี้นะคะ เตรียมมาไว้ค่ะ จากนั้นก็ใส่เกลือป่นลงไปค่ะ ให้มีความเค็มปลาแล่มปลาแล่มนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็นำไปนึ่งด้วยน้ำเดือดไฟกลางประมาณ 5 นาทีค่ะ ตอนนี้ขนมเปียกปูนก็เย็นสนิทแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดเป็นชิ้นๆกันค่ะ ตัดเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วก็ตกแต่งด้วยมะพร้าวขูดค่ะ เป็นเนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะ วางลงไปให้สวยงาม มาชิมกันเลยค่ะ ดูเนื้อนะคะ เหนียวนุ่มมากๆ เนี่ยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เนื้อเปียกปูนมีความเหนียวนุ่ม ความหวานกำลังดีนะคะ หอมมะพร้าวอ่อน ทานคู่กับมะพร้าวขูดข้างบนเนี่ย จะได้รสชาติที่พอดีเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ